คอลัมน์คนปลายซอย ขาที่เจ็ด วัดใจรัฐบาล มันต้องเป็นเช่นนั้น เมื่อไทยเปิดประตูสวรรค์ให้เข้า แต่เขมรไม่ยอมเข้า กลับไปเลือกเข้าประตูนรก โดยลอบวางกับระเบิดที่ห้วยตามาเรีย ตรงข้ามปราสาทพระวิหารศรีสะเกษ และเมื่อปฏิญญานำร่องสันติภาพ จนทหารไทยขาขาดเป็นรายที่เจ็ด เขมรเตรียมหัวขาดได้เลยนับจากนี้ คนไทยหมดความอดทนอดกลั้น กับตบัดสัตย์สันติภาพ ครั้งแล้วครั้งเล่าของมึงแล้ว นายกอนุทินชาญวีรกูล ประกาศสิทธิ์ ปฏิญญาสันติภาพทำให้เราคิดว่า ความเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศไทย ต่อภัยความมั่นคงจะลดลงไป แต่มันไม่ได้ลด เมื่อไม่ลด เราจะดำเนินการอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ ทุกอย่างตามที่ตกลงกันไว้ จะต้องหยุดการดำเนินการ รายละเอียดจะให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกองทัพชี้แจง สิ่งที่ผมยืนยันกับท่าน ท่านว่าไปเลย ขึ้นอยู่กับท่าน ผมตามท่านทุกอย่าง ก็ชัดเจน นายกไฟเขียว ให้กองทัพใช้ปฏิบัติการทางทหาร ดับอหังการเขมร สั่งสอนให้มันหลาบจำ ว่าการลองดีไทยนั้นมีค่าต้องจ่ายขนาดไหน คำว่าทุกอย่างตามที่ตกลงกันไว้ จะต้องหยุดการดำเนินการจากปากนายกนั้นตามที่ตกลงกัน คือหยุดยิง หยุดปะทะกัน แต่เมื่อเขมรละเมิดข้อตกลง นอกจากไม่ร่วมเก็บกู้กับระเบิดแล้ว ยังลอบวางกับระเบิดในเขตไทย จนทหารลาดตระเวนของไทยขาขาดเป็นรายที่เจ็ด นี่คือเขมรละเมิดข้อตกลง เปิดก่อนเป็นครั้งที่สอง ฉะนั้นสมเหตุสมผลที่ไทยจะต้องปฏิบัติการทวงคืนจากเขมร ชนิดทบต้นทบดอกให้กับทหารที่ขาขาดทั้งเจ็ดนาย และชาวบ้านที่กันทรลักษ์ ศรีสะเกษ อุบล สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ที่บาดเจ็บและตายจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เขมรยิงเข้ามารวม สี่สิบห้า ชีวิต เมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากกองทัพต้องปฏิบัติการสั่งสอนให้สาสมแล้ว สมควรที่ทางรัฐบาลจะต้องเรียกค่าปฏิกรรมสงครามจากเขมร ให้พลเรือนที่เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วย กองทัพเป็นของประชาชน รัฐบาลเป็นของประชาชน ครั้งนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดอีกครั้งหนึ่งแล้วว่า เขมรพูดจาเชื่อถือไม่ได้ ประชาชนส่วนใหญ่ลงความเห็นว่า กองทัพควรจัดการเขมรให้มันจบๆกันไปเลย ผมก็คิดเช่นนั้น พี่น้องชาวอีสานใต้ และตามชายแดนไทยเขมร จากอีสานจรดตะวันออก พูดไม่ผิด ว่าเขมรเชื่อไม่ได้จริงๆ ในที่สุด ทหารไทยก็ต้องสังเวย ปฏิญญาสันติภาพ กับเขมรสับปรับ ด้วยขาเป็นรายที่เจ็ด ถ้ารัฐบาลและกองทัพไม่สั่งสอนเขมรให้สาสม ปล่อยให้ทหารไทยต้องขาขาดอีกเป็นรายที่แปดแล้วก็ ผมว่ากองทัพก็อยู่ยาก รัฐบาลก็อยู่ยาก เพราะคำว่าปฏิวัติประชาชนโดยประชาชน เพื่อพิทักษ์ศักดิ์ศรีชาติและอธิปไตยไทยเกิดขึ้นแน่ วันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกอนุทินจะบินไปลงพื้นที่ที่ห้วยตามาเรีย ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี เปิดประชุมกับขุนทหารในประเด็นหยุดปฏิญญาสันติภาพ ที่ลงนาม Joint Declaration ไว้กับเขมร ที่มีประธานาธิบดีทรัมป์เป็นสักขีพยาน นายก น่าเครียด ย้ำ ผมเห็นด้วยกับการจะดำเนินการของกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพ สิ่งที่เราดำเนินการมาโดยตลอดจะหยุด หยุดจนกว่ามีความชัดเจน ผมจะแจ้งไปยังกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศ ว่าต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่านั้น อะไรล่ะ คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องการ ชัดๆ ตรงๆ คือต้องการให้ปฏิบัติการสั่งสอนเขมร และปิดด่านถาวร จนกว่าตระกูลหุ่นสิ้นฤทธิ์ต้องคลานมากราบตีนไทย ตอนนี้สิ่งที่เขมรได้รับแน่ๆคือ ไม่มีการส่งตัว สิบแปด เฉลยศึกคืนให้เขมร ไม่มีการเปิดด่านไทยเขมร ปิดตายต่อไปทุกด่าน ไม่มีแรงงานเขมรทั้งเข้าและออก ทีนี้มาดูปฏิกิริยารัฐมนตรีกลาโหม พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์บ้าง เมื่อนายกไฟเขียวให้กองทัพจัดการเขมรได้ เริ่มจะถูกนักข่าวรุมซัก กรณีทหารไทยเหยียบกับระเบิด จะตอบโต้หรือนั่งหลับตา ยุบหนอ พองหนอ ท่านตอบว่า การเป็นผู้บังคับบัญชา การจะพูดอะไรมันต้องใช่ ซึ่งการพูดไปก่อน โดยที่ยังไม่ตรวจสอบ ไม่ใช่วิสัยของผม เมื่อครู่ผมได้เร่งรัดคำตอบจากผู้บัญชาการทหารบก และกองทัพภาคที่สอง ซึ่งกองทัพภาคที่สองได้ให้ข้อมูลว่า พื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ที่ลาดตระเวนอยู่เป็นประจำ และวันนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมประสบเหตุขาขาด ซึ่งผมต้องขอแสดงความเสียใจต่อทหารที่ประสบเหตุ แม่ทัพภาคที่สองคาดว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ เพราะฉะนั้นเป็นการปฏิบัติของฝ่ายกัมพูชาที่ไม่เคารพต่อผลการลงนามในปฏิญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมจึงได้ขออนุมัติจากนายกอนุทินให้หยุดการปฏิบัติตามปฏิญญาดังกล่าวไว้ก่อน และได้ทำหนังสือประท้วงตามลำดับไปยังกระทรวงการต่างประเทศ และก็จะตรวจสอบอีกต่อไป ถ้าพบว่าเป็นท่าทีที่รุกล้ำอธิปไตย ก็จะต้องมีการปฏิบัติมากกว่านี้ ตอนนี้ได้ทำหนังสือไปยังคณะผู้สังเกตการณ์และผู้สังเกตการณ์จากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย ซึ่งขณะนี้คณะผู้สังเกตการณ์หรือ เอ โอ ที ก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมขอยืนยันว่า ขอหยุดปฏิบัติการลงนามตามปฏิญญาที่นายกรัฐมนตรีไทยไปลงนามกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาไว้ก่อน ซึ่งนายกเห็นชอบแล้ว ประเด็นน่าสนใจก็ตรงที่นักข่าวถาม ที่บอกจะทำมากกว่าประท้วงคืออะไร พลเอกณัฐพลว่าจะให้ตอบก่อนได้อย่างไร ก็จริงของท่านในขั้นต้นก็ต้องพูดกว้างๆแบบนี้แหละเพราะเรื่องนี้แม้นายกจะไฟเขียวแต่กองทัพจะปุบปับไปฝ่ายเดียวก็ยังไม่ได้ จะต้องประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติก่อนดำเนินงานตามขั้นตอนทูตในเวทีโลกสร้างกรอบความชอบธรรมให้เราก่อนจะหุนหันพลันแล่นตุ่มตามไปด้วยอารมณ์ที่ขาดสติกรองมันอาจสะใจประเดี๋ยวประดาว แต่ความยุ่งยากมันจะตามมายาวให้สะสางโดยไม่จำเป็น ที่พลเอกณัฐพลบอกจะต้องมีปฏิบัติการมากกว่านี้ มากกว่านี้ความหมายของท่านมันต้องมากกว่าอีออสันติภาพแน่ น่าจะจัดหนักจัดเต็มอัดให้มันพังภาพไปอีกสักรอบไม่งั้นชาวบ้านจะหันมาอัดท่านพังภาพแน่นอน อย่างอื่นผมไม่ติดใจติดใจอยู่คำเดียวที่ท่านพูดเป็นเงื่อนไขของการไปสู่ปฏิบัติการมากกว่านี้ ที่ว่า ถ้าพบว่าเป็นท่าทีที่รุกล้ำอธิปไตยนั่นน่ะ ขาที่เจ็ดของทหารเห็นจัดจะสดสดร้อนร้อนจากกับระเบิดขนาดนี้แล้วท่านยังไม่พบท่าทีที่รุกล้ำอธิปไตยจากเขมรหรือท่าน พูดถึงเรื่องนี้แล้วอดนึกถึงคำพูดของเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพลเอกมนัสจันดีไม่ได้ เมื่อเดือนกันยาท่านเดินทางลงพื้นที่บ้านภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบกับระเบิดจนต้องตัดขา พลเอกมนัสกล่าวว่าตั้งแต่เกิดเหตุปะทะจนถึงปัจจุบันมีทหารไทยเสียขาไปแล้วหกนายจะต้องไม่มีขาที่เจ็ด หากยังเกิดเหตุซ้ำตามแนวชายแดนไทยรู้ดีว่าใครเป็นฝ่ายวางระเบิดไม่ว่ากัมพูชาจะปฏิเสธอย่างไร เพราะไทยมีข้อมูลทั้งตำแหน่งที่ตั้งหน่วยชื่อผู้บังคับบัญชาและชนิดระเบิดที่ใช้โดยเฉพาะ พี เอ็ม เอ็น สอง ที่กองกำลังฝ่ายกัมพูชานำมาวาง หากยังมีขาที่เจ็ดเกิดขึ้นถือเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงปืนใหญ่ตอบโต้ไปยังพิกัดหน่วยของคุณ แล้วเมื่อวาน สิบ พฤศจิกายนขาที่เจ็ดก็เกิดขึ้นจึงอยากให้กองทัพเขมรสำเนียงประโยคที่พลเอกมนัสทิ้งท้ายไว้ให้ดีๆว่า หากคิดจะรบกันจริงก็ประกาศมาตรงๆอย่าลอบวางระเบิดเพราะมันทำร้ายชีวิตกำลังพลอย่างรุนแรงและไร้มนุษยธรรม ฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยพวกมึง ความชอบธรรมที่เราจะยิงปืนใหญ่ตอบโต้ไปยังพิกัดหน่วยของคุณอาจเป็นฝันที่เป็นจริงของพวกสายเลือดลิ้นสองแฉกพลเอกอุกฤษปุตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดประกาศท่าทีกองทัพไทยแล้วว่า กองทัพไทยยุติข้อตกลงจนกว่ากัมพูชาจะมีความจริงใจอย่างชัดเจนที่จะไม่เป็นปฏิปักษ์ และกองทัพไทยพร้อมจะรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติรวมถึงความผาสุกของพี่น้องประชาชนไทยทุกคน ขณะนี้ศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติถูกเขมรเยาะเย้ยหมิ่นยามความผาสุกของพี่น้องประชาชนไทยทุกคนถูกเขมรทำลาย รัฐบาลพร้อมแล้วทบ ทอ และทรพร้อมแล้ว ประชาชนก็พร้อมแล้วเขมรมึงแย่เสือจำศีลตอนนี้ก็ออกพรรษาแล้วฉะนั้นมึงเตรียมรับกฐินหลงได้แล้ว เปลวสีเงิน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด